เรื่องที่ห้า แนวโน้มสื่อดิจิทัลในอนาคต แนวโน้มในด้านบวก การพัฒนาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมโยงกันทั่วโลก การพัฒนาระบบสารสนเทศ ฐานเรียนรู้ ฐานความรู้ การพัฒนาเครือข่ายโทรคมนาคม ระบบการสื่อสารผ่านเครือข่ายไร้สาย เครือข่ายดาวเทียม แนวโน้มในด้านลบ การละเมิดลิขสิทธิ์ของทรัพย์สินทางปัญญา การก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ ระบบปัญญาประดิษฐ์ เป็นการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ให้มีความสามารถในการตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้ งานทางด้านปัญญาประดิษฐ์มีหลายรูปแบบ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ ด้านได้ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ ด้านการแพทย์ การนำแขนกลเข้าไปช่วยในการผ่าตัด เป็นการทำงานที่มีความปลอดภัยสูง ด้านงานวิจัย การสำรวจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง สามารถเก็บข้อมูลได้ละเอียดและแม่นยำกว่ามนุษย์ ด้านอุตสาหกรรม เป็นการช่วยลดภาระทางต้นทุนการผลิต สามารถใช้หุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์มาทำงานแทนได้ ด้านการบันเทิง การสร้างหุ่นยนต์ที่สามารถตอบโต้กับมนุษย์ได้ ด้านทางการทหาร นำมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องบินไร้คนขับ รถถังไร้คนขับ การพัฒนาสื่อดิจิทัล จะพัฒนาคอมพิวเตอร์ให้มีความสามารถใกล้เคียงกับมนุษย์ ทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น